สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน เคยไหมคะ ที่ในบางครั้ง ชีวิตก็ทำให้เราตั้งคำถามถึงเรื่องราวหลังความตาย เรื่องของบาปบุญคุณโทษ และสถานที่ที่เรียกว่า นรก หลายคนอาจคิดว่านรกเป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรา เป็นกุศโลบายสอนใจ แต่สำหรับบางคน นรกคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว สถานที่ที่ต้องชดใช้กรรมอันแสนสาหัส วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่ขุมนรกทั้ง 8 ซึ่งเป็นความเชื่อตามคติไตรภูมิพระร่วง นรกแต่ละขุมมีรูปลักษณ์ การลงโทษ และเรื่องราวที่แตกต่างกัน ที่จะทำให้คุณต้องฉุกคิดว่าชีวิตนี้เราควรทำความดีมากเพียงใด เพื่อหลีกหนีจากความทรมานอันแสนสาหัสที่รออยู่เบื้องล่างนั้น เตรียมใจให้พร้อม แล้วตามมาดูกันค่ะว่า นรกทั้ง 8 ขุมมีอะไรที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่บ้าง ตามคติไตรภูมิพระร่วง นรกใหญ่มี 8 ขุมหลัก และแต่ละขุมก็มีนรกบริวารอีกมากมาย วันนี้เราจะเจาะลึกไปทีละขุม เพื่อให้คุณเห็นภาพความโหดร้ายของการชดใช้กรรม เรามาเริ่มกันที่ขุมแรกค่ะ สัญชีวนรก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีชีวิต นรกขุมนี้มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลถึง 10,000 โยชน์ เปลวไฟลุกโชนตลอดเวลา ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือคนที่มีความโกรธแค้น อาฆาตพยาบาท ฆ่าฟันผู้อื่นโดยไม่เมตตา หรือผู้ที่ชอบทรมานสัตว์ เมื่อเหล่าสัตว์นรกมาถึงที่นี่ พวกเขาจะถูกยมบาลใช้หอก ตรีศูล ฟัน แทง ฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆ ด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่ความน่าสะพรึงกลัวคือ ร่างกายของพวกเขาจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งในทันที และถูกทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักสิ้นสุด ราวกับว่าพวกเขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อรับความเจ็บปวดนี้ไปตลอดกาล ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดขึ้นซ้ำๆไม่มีวันสิ้นสุด มันจะทรมานขนาดไหน ขยับมาที่ขุมที่ 2 ค่ะ กาลสุตตนรก นรกขุมนี้มีขนาดเท่ากันคือ 10,000 โยชน์ ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปอย่างหยาบช้า เช่น การฆ่าบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ หรือฆ่าพระอรหันต์ รวมถึงผู้ที่ชอบทำร้ายสัตว์ตัดชีวิตที่ไม่มีทางสู้ ที่นี่เหล่ายมบาลจะจับสัตว์นรกมานอนคว่ำหน้า แล้วใช้ด้ายเหล็กที่ร้อนระอุราวกับไฟ วางทาบไปตามร่างกายเป็นเส้นๆ จากนั้นก็จะใช้เลื่อยที่คมกริบ เลื่อยตามรอยด้ายเหล็กเหล่านั้น ผ่าร่างกายออกเป็นเสี่ยงๆ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะ มือ เท้า หรืออวัยวะต่างๆ ให้ขาดออกจากกัน นี่คือความเจ็บปวดจากการถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ อย่างช้าๆ และเจ็บปวดที่สุด ลองคิดดูสิคะว่า คนที่อยู่ในขุมนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน มาถึงขุมที่ 3 สังฆาตนรก นรกแห่งการบดขยี้ นรกขุมนี้ก็มีขนาด 10,000 โยชน์เช่นกัน ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ ฆ่ามนุษย์ หรือผู้ที่มักเบียดเบียนผู้อื่นเป็นประจำ ที่นี่มีภูเขาเหล็กที่ร้อนแดงฉานสองลูก ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน ยมบาลจะต้อนสัตว์นรกจำนวนมหาศาลให้เข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างภูเขาทั้งสองลูกนี้ จากนั้นภูเขาเหล็กก็จะเคลื่อนที่เข้าหากัน บดขยี้ร่างของสัตว์นรกให้แหลกละเอียดเป็นผุยผง แต่แล้วร่างกายของพวกเขาก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมอีกครั้ง และถูกบดขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักสิ้นสุด นึกถึงการถูกบดขยี้ซ้ำๆจนละเอียดเป็นผุย แล้วกลับมาสมบูรณ์เพื่อถูกบดขยี้อีกครั้ง ช่างเป็นความทรมานที่แสนสาหัสเหลือเกินค่ะ ขุมที่ 4 คือ โรรุวนนรก หรือนรกแห่งเสียงครวญคราง ขุมนี้มีขนาด 10,000 โยชน์เช่นกัน ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ชอบเผาบ้านเรือน เผาป่า เผาสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือผู้ที่เคยข่มเหงผู้อื่นด้วยอำนาจบาตรใหญ่ ในนรกขุมนี้จะเต็มไปด้วยเปลวไฟที่ร้อนระอุและควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นมาตลอดเวลา เหล่าสัตว์นรกจะถูกไฟเผาไหม้ทั้งร่างกาย พวกเขาพยายามที่จะหาทางหนี แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจากไฟที่เผาผลาญร่างของพวกเขาก็ดังระงมไปทั่วขุมนรกนี้ เสียงครวญครางที่ดังไม่หยุดหย่อน มันสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัสจากไฟนรกที่เผาผลาญกายและใจ ต่อไปคือ มหาโรรุวนนรก หรือนรกแห่งเสียงครวญครางอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นนรกขุมที่ใหญ่กว่าขุมก่อนหน้านี้ถึง 20,000 โยชน์ ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปหนักยิ่งขึ้น เช่น ผู้ที่ชอบเผาบ้านเรือนอาราม เผาพระคัมภีร์ หรือผู้ที่ฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้า เช่นเดียวกับโรรุวนนรก ที่นี่เต็มไปด้วยเปลวไฟที่โหมกระหน่ำรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัว เสียงร้องครวญครางของสัตว์นรกดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งขุมนรก เปรียบเสมือนเสียงแห่งความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความร้อนรนจากเปลวเพลิงจะแผดเผาพวกเขาตลอดเวลา ไม่มีที่หลบซ่อนและไม่มีทางรอด ความทุกข์ทรมานในขุมนี้หนักหนาสาหัสกว่าขุมโรรุวนนรกเป็นทวีคูณ บาปที่ทำยิ่งใหญ่เท่าใด ผลกรรมที่ต้องชดใช้ก็ยิ่งใหญ่และโหดร้ายทวีคูณค่ะ เดินทางมาถึงขุมที่ 6 กันแล้วค่ะ ตาปะนนรก หรือนรกแห่งความร้อน ขุมนี้มีขนาดใหญ่ถึง 40,000 โยชน์ ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์อย่างโหดร้าย หรือผู้ที่ชอบทรมานผู้อื่นให้ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ในนรกขุมนี้มีภูเขาเหล็กที่ร้อนระอุราวกับไฟตั้งตระหง่านอยู่ เหล่าสัตว์นรกจะถูกบังคับให้ปีนขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อปีนขึ้นไปถึงยอด พวกเขาก็จะถูกหอกและอาวุธต่างๆ แทงทะลุร่าง และถูกผลักตกลงมาจากยอดเขาสู่พื้นดินที่เต็มไปด้วยเหล็กแหลมคม เมื่อตกลงมา ร่างกายก็จะถูกเสียบทะลุ และต้องปีนขึ้นไปใหม่เพื่อรับการทรมานเช่นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความร้อนจากภูเขาเหล็กที่เผาผลาญกาย ความเจ็บปวดจากการถูกแทงและถูกเสียบ นี่คือผลกรรมของผู้ที่ชอบเบียดเบียนและทรมานผู้อื่นค่ะ นรกขุมที่ 7 คือ มหาตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อนอันยิ่งใหญ่ ขุมนี้ใหญ่กว่าขุมก่อนหน้านี้ถึง 80,000 โยชน์ ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปหนักหนาสาหัสยิ่งขึ้น เช่น ผู้ที่เผาบ้านเผาเมือง เผาประเทศชาติ หรือผู้ที่ทำลายศาสนา ในนรกขุมนี้มีเหล็กแดงร้อนขนาดใหญ่เท่าภูเขา ที่ลุกโชนไปด้วยเปลวไฟ เหล่าสัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยการจับโยนเข้าไปในเหล็กแดงร้อนนั้น ให้ร่างกายถูกเผาไหม้และหลอมละลายไปกับเปลวไฟอันร้อนระอุ นอกจากนี้อาจถูกทรมานด้วยการจับขึงบนเหล็กแหลมที่ถูกไฟเผาจนร้อนจัด ให้ไฟแผดเผาด้านร่างกายอย่างช้าๆ เป็นความทุกข์ทรมานที่ยาวนานและโหดร้ายที่สุด กรรมที่ทำยิ่งใหญ่เท่าใด ผลกรรมที่ต้องชดใช้ก็ยิ่งใหญ่และโหดร้ายทวีคูณ เป็นบทเรียนที่น่าหวาดกลัวจริงๆ ค่ะ มาถึงขุมสุดท้าย และเป็นขุมที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในบรรดานรกทั้ง 8 นั่นคืออเวจีมหานรก หรือนรกที่ไม่มีคลื่นแห่งความสุขความสบายแม้แต่น้อย ขุมนี้ใหญ่ที่สุดถึง 120,000 โยชน์ ผู้ที่ตกนรกขุมนี้คือผู้ที่ทำอนันตริยกรรม 5 ซึ่งเป็นบาปที่หนักที่สุดในพระพุทธศาสนา ได้แก่ ฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต และยุยงให้สงฆ์แตกแยกกัน ในอเวจีมหานรกนี้ เต็มไปด้วยเปลวไฟที่ลุกโชนตลอดเวลา ไม่เคยดับ ไม่เคยลดความร้อนลงแม้แต่วินาทีเดียว เหล่าสัตว์นรกจะถูกไฟนรกเผาไหม้ทั้งกายและจิตใจอย่างต่อเนื่อง ไม่มีหยุดพัก ไม่มีผ่อนคลาย แม้แต่เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดก็ยังถูกกลืนหายไปกับเสียงของเปลวไฟที่ดังสนั่นหวั่นไหว ไม่มีพื้นที่ว่างให้ยืน ไม่มีที่ให้หายใจ มีแต่ความเจ็บปวดทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด และไม่มีวันตายจากไปไหนตราบใดที่ยังชดใช้กรรมไม่หมด ที่นี่คือที่สุดแห่งความทรมาน การถูกเผาผลาญทั้งกายและใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นบทสรุปของกรรมอันหนักหนาสาหัสที่มนุษย์จะพึงกระทำ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของนรกทั้ง 8 ขุม ตามคติความเชื่อในไตรภูมิพระร่วงที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แม้เรื่องราวเหล่านี้อาจจะฟังดูน่ากลัวและโหดร้าย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเล่าขานถึงเรื่องนรกภูมิก็คือ การเตือนสติให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงผลของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการทำดีหรือทำชั่ว ล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งในภพนี้และภพหน้า การทำดี ละเว้นความชั่ว การมีเมตตาต่อผู้อื่น การไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆ คือหนทางที่จะพาเราไปสู่สุคติ และหลีกหนีจากความทุกข์ทรมานในนรกภูมิ ขอให้ทุกท่านจงมีสติในการดำเนินชีวิต หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล และทำความดีเพื่อเป็นเสบียงบุญติดตัวไปในสัมปรายภพค่ะ